ไปดูอีกหนึ่งปฏิบัติการของตำรวจกันบ้างครับเป็นตำรวจเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับล่าสุดครับก็ร่วมกับทางด้านตรวจคนเข้าเมืองครับไปบุกค้นบ้านนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชาวรัสเซียซึ่งหลังจากมีพฤติการข่มขู่วิศวกรที่เข้าไปในบ้านหลังดังกล่าวครับ ตำรวจจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรเกาะสมุยนำหมายศาลเข้าตรวจค้นที่บ้านหลังหนึ่งครับในพื้นที่ตำบลแม่น้ำอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นบ้านของนายอเล็กซานเดอร์แมทยูนินสัญชาติรัสเซีย โดยหลังตำรวจสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุยได้รับแจ้งความจากชายคนหนึ่งซึ่งเป็นวิศวกรก่อสร้างว่าตนเองเป็นลูกจ้างของนายอเล็กซานเดอร์ครับถูกข่มขู่ด้วยปืนเนื่องจากว่าได้เข้าไปในพื้นที่ก่อสร้างวิลล่าที่ผู้ก่อเหตุค้างค่าจ้างมา15วันเพื่อที่จะทวงถามเรื่องของเงินที่ยังคงติดค้างอยู่แล้วก็ตรวจเช็คอุปกรณ์ด้วยนะครับ โดยเขาอ้างว่าตัวของนายอเล็กซานเดอร์ได้ออกมาไล่ครับพร้อมกับนำอาวุธปืนที่ใส่อยู่ในกระเป๋าออกมาให้เห็นในลักษณะข่มขู่ก็เลยเกิดความกลัวและเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความครับ โดยจากการตรวจค้นบ้านก็ไปพบอาวุธปืนขนาด 9 มิลลิเมตร 1 กระบอกและปืนขนาด .38 อีก 1 กระบอกซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีทะเบียนหรือไม่นะครับ นอกจากนี้ยังพบรถหรู2คันครับมีการติดแผ่นป้ายทะเบียนต่างประเทศโดยพบว่ามีการนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านโดยมีกำหนด 6 เดือนแต่กลับอยู่ในประเทศเกินกำหนดครับ เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าตัวของนายอเล็กซานเดอร์ได้เดินทางเข้าประเทศไทยครั้งแรกตั้งแต่ปี 2560 แล้วก็มีการเข้าออกเข้าออกอย่างต่อเนื่องครับ ล่าสุดก็เข้ามาเมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมานี้เองโดยวีซ่าประเภท Thailand Elite Visa หรือว่าวีซ่าที่ให้สิทธิ์พำนักอยู่ในประเทศไทยระยะยาวสำหรับชาวต่างชาติที่ต้องการตั้งถิ่นฐานในไทยหรือเดินทางเข้าออกไทยบ่อยครั้งนะครับ โดยผู้ที่เข้าไทยด้วยวีซ่านี้ครับหรือว่าผู้สมัครหรือสมาชิกนี่ต้องมีการจ่ายเงินตั้งแต่ 600,000 ถึง 2 ล้านบาทตามระยะเวลาและสิทธิพิเศษและยังต้องมีคุณสมบัติหลายอย่างด้วยนะคุณสิริมา
ค่ะที่น่าสนใจก็คือต้องไม่เคยได้รับคำพิพากษาให้จำคุกในประเทศใดก็ตามเว้นแต่ความผิดที่เกิดจากความประมาทไม่เคยเป็นบุคคลล้มละลายไม่เป็นบุคคลวิกลจริต ไม่เป็นบุคคลไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถได้รับการอนุญาตให้พำนักในไทยตามกฎหมายคนเข้าเมืองหรือกฎหมายอื่นๆกฎหมายที่เกี่ยวข้องของประเทศไทยและถือหนังสือเดินทางต่างประเทศเป็นต้นนะคะทีมข่าวของเราวันใหม่ThaiPBS ค่ะได้ตรวจสอบโครงการนี้เพิ่มเติมพบนะคะว่าในหน้าเว็บไซต์ได้มีการประกาศหยุดรับพิจารณาชั่วคราวตั้งแต่ 15 กันยายนที่ผ่านมาแล้วก็จะเปิดให้ยื่นอีกครั้งภายใต้เงื่อนไขใหม่ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะก็ใกล้จะถึงแล้วด้วยนะคะต้องติดตามว่าเงื่อนไขใหม่เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างด้วยนะคะ
ครับ